โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรท่ามกลางพุทธศาสนิกชนและประชาชนจำนวนมากพร้อมใจการนำข้าวสารอาหารแห้งเครื่องอุปโภคบริโภคเข้าร่วมตักบาตรเข้าวัดทำบุญไหว้พระปฏิบัติธรรมสร้างบุญสร้างกุศล
อุ้ยคันหลัง
ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์งดงาม
แม่มันคันหลัง
เริ่มวิถีชีวิตปีใหม่ด้วยแสงแห่งธรรมนำทางและเป็นวันแรกของปี 2567
คันหลังอ่ะ
ไก่จิกหลัง
วันแรกของปี
เอาเยอะ
คันเลย
2566 ลมหนาวกำลังค่อนข้างแรงยังคงปกคลุมประเทศไทยทำให้วันนี้ทั่วไทยยังมีอากาศหนาวเย็นกับมีลมแรงแต่ละภาคอุณหภูมิจะยังลดลง 1-2 องศา
ยังไม่เลิกนะ คันหลังอ่ะ
คันหลังใช่ไหม
เซลเซียส ภาคเหนืออุณหภูมิต่ำสุด
มันเกาหลังให้หนูใช่ไหมเนี่ย
14-17 องศาเซลเซียสภาคอีสานต่ำสุด 9-16 องศาเซลเซียสส่วนยอดภูยอดดอยอากาศยังหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 3-11 องศาเซลเซียส
หนูมันจิกหลังคันดีว่ะ
ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิต่ำสุด 19-21
คันหลัง เหนื่อยแล้วแม่
มัน
องศา
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อย
เซลเซียส
ว่าไก่มันก็เหนื่อยวะ
ส่วนภาคใต้ระยะนี้ฝนตกเล็กน้อยและมีอากาศเย็นในตอนเช้า
โอ๊ย เลิกเล่นแล้วเหรอ เอามาเขาไม่เล่นแล้วเหรอ
อ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่ปัตตานีลงมาคลื่นสูงประมาณ
อะไรวะ
2 เมตร
กูเลิกเล่นแล้วเหรอ
อันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร
ไม่
ไก่เหนื่อยแล้ว